ขึ้นใช่ไหม
โอเคโอเค
เก็บเลยอะไรเก็บใส่กระสอบเลยลูกค้ารับ
ลูกค้าเอาแล้ว มาแล้วจ้าทุกคน เสื้อผ้าร่มป้ายแดงที่ทุกคนรอคอยและรอยคอ
เสียงดังฟังชัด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 
หัวเป็น อุ้ย
ใครรอก็รีบ
Gosh
อีหยังอะ
ใหม่สิ
ขาถอยไปหน่อย
ใหม่อะสิ
โอ้เขียวแดงเลย LL Bean โอ้โหคุณพี่
LL Bean อุ้ย มันเรื่องตัวนี้หรอ
LL Bean ครับผม สายผ้าร่มไปไหนมาเร็ว LL Bean หนึ่งตัวละ ลงสดๆใหม่ๆเมื่อเช้าเลยนะคะ
ตัวนี้สวยมาก แดงนี้สวยมากพี่
แดงสด
ใหม่มาก
แดงแบบแดงสดเกิดมาเพื่อแดงอ่ะ
ไม่ใหม่ได้ไงอ่ะดูดิ ดูป้ายดิ
ป้ายยังอยู่เลยจ้ะ
ยังไม่ได้ใส่อ่ะพี่ ใครบอกไม่ใหม่นี่ เฮ้ย ได้นะ
Under ค่ะ Under อุ้ยลูกค้า
พี่ตัวนี้เป็นพูม่าแต่ไซส์เด็ก
ปูมาเหรอ
ติดมาหนึ่งตัวพูม่าไซส์เด็ก
ปูมา
พูม่าไซส์เด็ก ใช้หนูเลยอ่ะ
เหลอ
ไม่อะ
จ้าอีใส่เด็ก
ก็ใส่ได้ก็ใส่ได้อยู่นะทำไมอ่ะเมื่อกี้ก็เทียบไปดูละ
ใส่อะไรวะ
ใส่ไหนใส่
ใส่อะไร
เนี่ยอย่างงี้
ขาเหรอขาด้างขาหน้า
เฮ้ยไม่สามไม่อยากพูดเลยนะเจ๊
อย่างงี้ไง
ใส่ขาหน้า
แต่แบบเหลือบตาไปมองฟ้า
วันวันมีปัญหากับทรงผม
สีส้มแบบ สดจัดเลยพี่จ๋าเสียงอย่างอ่ะ
นี่คือเสียงลม
ลมเธอ ม่วงค่ะพี่ต้องรีดนะ
เดี๋ยวรีดให้ดูจ้ะว่ารีดแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะหัวหล่อๆเลยว่ะตัวนี้
เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ
โอ้วินเทจครับ
วินเทจวินใจ ซิปสวมรวมกันนะคะชายหญิงใส่ได้
วินเทจ งานไต้หวันตัวนี้งานไต้หวัน
เสื้อผ้าร่มก็ มาน้อยใช้สอยอย่างประหยัดพี่จ๋า
แบ่งแบ่ง
แบ่งๆกัน
แบ่งแบ่งกันไป
อู้สีมินิมอลมากเลย พี่ดูสิ สีมินิมอลเกาหลีเกาใจมากเลยอ่ะ ขาบอกลิ้นเป็นอะไร
นี่ รับรีวิวได้เลยส่งฟรี
รีวิวส่งฟรี 3,700 บาทราคาเดิมนะจ๊ะถึงแม้ว่าของเราจะหายากเพียงใดเราก็จะขายราคาเดิม เนี่ยถ้าเป็นผู้ชายอ่ะจะชอบแบบผ้าร่มดำนะคะ เพราะจะมีลูกค้า บางคนที่ขอดำเยอะๆแต่เราเห็นแค่รอบๆนะพี่ข้างในเราไม่เห็นนะอู้ตัวนี้แบบเท่มากอะ เนาะ
แพงตัวเนี้ยแพงแน่นอน
ลายเท่มากเลยอ่ะ
ได้ราคาแน่นอน
เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังก็เท่ เนี่ย หล่อๆเลยครับผมโอ้โห
โหได้ตังค์เลยตัวนี้
อีตัวทำเงิน
ได้ตังค์แน่นอน
เดี๋ยวดูข้างหลังเห็นไหม
ใส่แข่งรถปะอย่างเงี้ยพี่เจน
ขับมอเตอร์ไซค์พี่หล่อๆเลยค่ะครับเดี๋ยวรีดให้ดูนะ
น่าจะใช่
ใส่แข่งรถใส่แข่งมอเตอร์ไซค์
อุ้ยสีแบบ มินิมอลแบบแคมปิ้งมากไปคัดแยกทำราคาได้อีกทีนะ
แคมปิ้งแคมปิ้ง
ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยพี่ เนี่ยอันนี้ก็ไซส์แค่เลยเนี่ยเห็นไหม เท่ๆเท่ๆเลย สามแถบ รีบอก
มาแล้วนะเนี่ย
โอ้โหรีบอกสีพาสเทลมากเลยอ่ะเธอ
ลูกค้าถามทุกวัน
ขอพัดลมเบอร์หนึ่งอะไร
ลูกค้าถามลูกค้ารอพัดลมทุกวัน
พัดลมมายังพัดลมมายังเอามาแล้วจ้า รีบอกสีพาสเทล สีฟ้าพาสเทลสวยๆเลยจ้าพี่จ๋า
ความเบียร์ตัวนี้แบบ
ของเธอรีบอกของฉันสตาร์เตอร์
โอ้โห
สตาร์เตอร์
ใส่แบบหิมะ
โอ้โคลัมเบียตัวนี้แพงนะ
พี่ โคลัมเบียโคลัมเบียคือแบบป้ายังอยู่ยังไม่ได้ใส่เลยจ้าตัวทำเงิน ใส่ไปแบบหิมะ เนาะ นี่หน้าอก
อืม
ปักอกเลยพี่
โคลัมเบีย
โคลัมเบียเนี่ยเขาเล่นกันนะหล่อๆเลยจ้ะ
หล่อๆได้ตังค์
ได้ตังค์ทุกตัวแหละได้มากได้น้อยอะพี่แล้วแต่ตัว
เนี่ย สวยนะ
เนี่ยลายสวยลายเท่มากเลยอะเธอขึ้นราวไปเลย
อืม แบบบางตัวอาจจะไม่ใช่แบรนด์ดัง
ไม่ต้องเป็นแบรนด์เนาะแต่ทรงสวยดีไซน์สวยคัดเป็นหัวผ้าได้เลยค่ะ
อืม
อันนี้น่าจะแบบอันนี้บอกว่า
ฝั่งนี้มา
โอ้โหดูสีเหลือง เหลืองคือสวยอะ พี่ดูสีเหลืองดิ
สีเหลืองสวยจังเลยเหลืองสีเหลือง
สีเหลืองแล้วสวยมากเลยอะ
แพ้เลยเหรอ
แพ้ใจปะ โอ้โหมินิมอลจ้าแคมปิ้งแคมใจมากตัวนี้ ต้องขึ้นแล้วแหละป้ายยังห้อยอยู่เลย ป้ายังแบบไม่ได้ใส่เนี่ยดูดิ กระดาษติดอยู่เลย
ใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะจ๊ะ
แคมปิ้งแคมป์ไฟไปเลยจ้าตัวนี้ รีดขึ้นมารับรองเห็นทรง เอ๊ะ อันนี้น่าจะแบบกันแดดอะไรป่ะวะ
ใส่คลุม
จริงอย่างเงี้ยก็
สวย
ทำราคาได้นะพี่ เนี่ยกันแดดกันโอ้เหมือนที่ซื้อลูกค้ามาเลย อู้ตัวนี้ก็เท่นะ
เนี่ยอันนี้มันกระพริบข้างหนึ่งอะคืออะไร
โอ้เปิดเอง
อ๋อ ไอ้นี่เหรอเสียง
ลืมเปิด
ฮัลโหลของ
ปิดตอนรับสาย
ซิปสวมรวมกันใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลย เปิดคลิปใหม่ไม่เปิดเลย
มันจะเปิดคลิปแรกนะเฮ้ยมันจะเปิด เขาชอบแบบนี้
โอ้โหสีดำรัสเซลตัวนี้หล่อมาก
อืม
พี่ๆรัสเซลตัวนี้หล่อมากเดี๋ยวขึ้นเลย
ใหม่ๆเลยพี่ของลงเมื่อเช้า
สดสดจากตู้
ใครรอรีบจับ
หล่อมากค่ะตัวนี้ทำราคาได้เลยเนี่ยผ้าบางด้วยตัวเนี้ย
รถฝุ่น
เห็นไหมน่ารักอ่ะ ยิ่งใครคัดหัวผ้าเอาไปซักเอาไปรีดนะพี่บอกเลยผ้ามันจะสะอาดเนื้อผ้ามันจะฟูไม่แบบรีบติดกันแบบนี้นะคะ ว่าอันเนี้ยมันออกมาจากกระสอบไง
สวยเลยตัวนี้ ผ้าดีแหละ
แคมปิ้งแคมป์ไฟ อุ้ย
นี่ เออ
โหหล่อๆเลยครับ พระไซส์มีเล็กมีใหญ่นะจ๊ะพี่จ๋า
อืม
หล่อๆเนี่ย หล่อๆเลยคร
ไม่หลัอกได้ไงอะแพ้ชิคาโกบ
บ โอ้โห
ู
เนี่ย ตัวทำราคาเลู
ชิคาโกบ
ย
เออโคตรแพงชิคาโกบูเอ๊ะ NBA หืมตัวนี้พูดพูดพูดเถอะ
เป็นไง
ก็ขายป่ะ
ตัวทำเงิน
อ้าวไม่มีใครเอาใช่ไหมเดี๋ยวถามลูกค้าก่อนนะ
เออคนนั้นน่ะเนาะ
ให้ทายจะถาม
โก้
ให้ทายถามใคร
โก้
ดูอยู่เปล่าวะ
ไหนโทรศัพท์เธอแสงเป็นไง
ว้ามาแล้วน่ะ
อ้าว
<laughs>
ไม่ได้ถามแล้วเธอ
โอ้ยใครเนี่ย
น้องลูกค้าประจำแค่เนาะ
แหม่
<laughs> แอบดูใช่ไหม
แล้วตั้งนานก็ไม่รับเลย
เออ
พอเห็นชิคาโก้บูเราแค่นั้นแหละ
รับเลย
โคเรียนะตัวนี้โคเรีย พอเห็นชิคาโก้บูพี่แค่นั้นแหละเอาเลยนะ
เออน้องบอก
ได้ตังค์อะเด้ตัวเนี้ย
แค่นี้ก็กำไรแล้วพี่
โคตรหล่อคือพูดเลย
เพิ่งมาใช่หรือเปล่า
ถามจริง มาปุ๊บ F เลย มาปุ๊บก็ได้ชิคาโก้บูพี่เลยเหรอ
ดวง
ซิปต้องทำนิดนึง
ดวงมันมาว่ะ ตัวนี้ก็หล่อเนี่ย
ตังค์เลย
ได้ตังค์เห็นตัวนี้ วินเทจไอแพทนั่งอยู่ตั้งนาน
ดีนะ
เท่ว่ะเท่ว่ะ
เบนไม่อยู่
ตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นฟิล์มฉันก็ไม่เห็นยังไม่เห็นตัวนั้น
ควายยังไม่เห็นควาย
แพทไม่ใช่
กระทิงเหรอ
กระทิง ตลกว่ะ
ฉันไม่เห็นตัว
ชิคาโก้โบ
ฉันยังไม่
นั้น
เห็นควาย
ฉันเห็นแบบเอ้ย
ควาย
NB
มีของ
น้องว่าอะไรนะ
ไม่ใช่อีกคนนึง
มีของมีของเอา คุณพี่เพิ่งมาเหรอ
เนี่ย
มาละ
ลูกค้าประจำ ออกมามั้ง
เนี่ย
อ๋อพี่เสนี เสนีไม่ทันอีกแล้วเนี่ย
ไม่ได้ว่าจะเปิดเจอทุกลูกนะทุกล็อตนะ
นะ
เนาะ
มีของมีของ
เออ มีของ เนี่ยตัวนี้ก็ทำราคาได้ โอ้ย
ต้องลุ้นนะพี่หนูก็ลุ้นเหมือนกันเมื่อกี้น้องยังไม่รู้เลย น้องแพทยังงงอยู่เลย
ยังไม่เห็นควาย
ตัวอะไรน้องอยู่ตัวอะไร น้องยังงงว่าตัวอะไรอยู่เลย
เท่เท่ อุ้ยมีหลานไหม
ฉันรู้ฉันก็คงแบบแอบไปแหละ
มีลูกมีหลานไหมพี่ตัวนี้เท่มากเลยอ่ะ
อันนี้ก็วินเทจนะแต่ว่าต้องทำซิปหน่อย
มันแบบ วันนั้นก็อะไรนะเนวาน่า
เนวาน่าวันนั้นน่ะ
บอกว่าอะไรเดอะบอกอะไรนะซันซันอะไรนะ
สไมลี่
เออสมายสมาย
สไมลี่
หน้ายิ้มมาเลยกู
อุ้ยเนี่ยพี่ตัวนี้ก็ทำราคาได้เนี่ย สีชมพูหวานแหววมาก
ไม่ต้องแย่งกันนะพี่หนูมีเกือบ30ลูกอยู่วันนี้เอ้ยวันนี้
วันนี้ลงเยอะ
วันนี้มาเนี่ย เท่เลยพี่
เห็นไหม ป้ายห้อยยังไม่ได้ใส่เลยครับ
น้องที่มาว่าเช้า
ใคร ไม่ น้อง
ที่พาเพื่อนมาเปิดอ่ะ
ที่น้องชอบ
อืม
ขับมอเตอร์ไซค์มานะ
อืม
ขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เรียกรถกลับ <laughs> เปิดมาซื้อแล้วก็เรียกรถกลับนะ
น้องอยากได้ฟิลค่ะ เห็นน้องบอกเอ้ยเพิ่งมาตอนชิคาโก้พอดีเลยครับพี่
เพิ่งมาตอนได้ชิคาโก้เลย
นี่ก็เท่นะเนี่ยหล่อเท่นะ
ดาร์ทครับตัวนี้ดาร์ทครับ
ดีดาร์หล่อ
เปิดลุ้นมันๆพี่เอาไปเปิดลุ้นมันๆเราก็สายลุ้นเหมือนกัน
แชมเปี้ยนอันนี้น่าจะเป็นเสื้อกัน UV คุณพี่ เนี่ยไปซื้อเขามาตัวละ390วันนั้นซื้อมาตัวละ400สีดำ มันใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะมันจะคะไซส์ทั้งเล็กทั้งใหญ่เลยนะคะ เอาไปคัดเอาไปแยกทำราคานะ
เอาจริงลุ้นหัว
อุ้ย Under ครับ
ลุ้นหัวได้แล้วก็น้ำสองไป น้ำสองไปได้
บางทีมันอาจจะมีที่ไม่ใช่ผ้าร่มบ้างนะพี่เนาะเขาเรียกผ้าอะไรอะเสื้อคลุมอะแต่แบบไปได้อะพี่เนี่ย Under หล่อๆเลยสีดำปึ๊ดดำปิดปีอะตัวเนี้ย
มันคะมานั่นแหละ
โอ้โหป้ายห้อยอีกแล้วค่ะ แดงแบบโอ้โหฉันเกิดมาเพื่อจะเป็นสีแดงจ้ะ
ออกฟอร์ดตัวนี้หล่อ
สีฟ้าหล่อๆอีกแล้วพี่ป้ายห้อย
แบรนด์เดียวยังไม่มีเลย พี่ออกฟอร์ดหล่อมากเลย
มีไนกี้
ลูกค้าคอมเมนต์มา
ราคาเท่าไหร่เพิ่งมา
ราคา
3,700 บาทจ้าราคาเดิมเลย
3,700 โอ้โห ฉันก็ว่าทำไมมันใหม่ขนาดนี้จะไม่ใหม่ได้ไงวะเนี่ยพี่เอ้า
ทำไมหรอ ทำไมหรอ
ยังไม่ได้ใส่นะป้ายห้อยจิ๊กซอว์เนี่ยแดงขนาดนี้
เอาหรอ ไนกี้ครับไนกี้หล่อๆเลยคุณพี่
พี่จะใส่ไม้แขวนมันนะอะไร
มีด้วย
มีแบรนด์ให้ลุ้นนะ
อ่ะ
เออใช่ใช่
สีดำก็หล่อนะ
3,700เนี่ย ราคาเดิม
ราคาเดิมเลยพี่ โอ้โหสีเหลืองสวยมาก
อุ้ย
เหลืองแบบพี่เหลืองสวยมากเลยดูดีอุ้ย forever 21
โคลัมเบียค่ะตัวนี้ไซส์เล็กหน่อย
ราคาเท่าไหร่คะยังไม่มีแล้ว
3,700พี่จ๋า3,700จ้า3,700
เอานี้ขึ้นด้วยฉันชอบ forever
แขนสั้น
พี่ ดูสิ เนี่ยพอขึ้นไม้แขวนนี่หล่อเลยนะสวยเลย และยิ่งรีดขึ้นมาแล้วก็
ได้แขนสั้นมาด้วยตัวหนึ่งแขนสั้นก็ไนกี้อ่ะพี่คิดดูแล้วกันอ่ะ ติดแขนสั้นแต่ไนกี้หนูให้ดูนะ ให้ลูกค้าดูอ่ะ
ให้ดูหมดจ้ะมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้คุณพี่ จะได้รู้นะว่าทางกระสอบออกแบบไหนนะคะ
เนี่ย กันฝนตัวนี้กันฝนไหม
ไปคัดไปแยกนะพี่ยังไงมันก็กำไรอยู่แล้ว
มือสองอะค่ะพี่อู้ Reebok vintage เธอ
สวยนะ เมื่อกี้ฉันก็เจอ Reebok 2ตัวละ
Reebok vintage สีเขียวตัวนี้ ใส่สวย
ไม่นานหรือยัง
ใส่สวยค่ะ Reebok vintage
ดูดิ แบ็คพิงแบ็คพิง แบ็คพิง
ดำสปอร์ต ที่ เขียวสะท้อนแสง เขียวสะท้อนแสงโอ้โห
ใหม่มากอีเขียวตัวนี้
โชว์ดีป่าวะเขียวนี้ โอ้
นี่ยัง
แบบโอ้โหคงจะขึ้นกล้องหน้าดูอะเอาไว้ก่อน
ขึ้น
เฮ้ยเสื้อแข่งรถปะเนี่ย ใส่แข่งรถปะวะ
พี่
เนี่ยเหมือนใส่แข่งรถเลย ไซส์เล็ก มีไซส์เล็กมีไซส์ใหญ่คล้ากันนะพี่นะ
มีทุกไซส์เลยจ้า
โอ้ตัวนี้ made in USA เลยว่ะ พี่ ตัวนี้คือ made in USA เลยนะ
ข้างหลังเท่มากเป็นปัก แดงปัก
เป็นทรงหล่อ
ซักรีดเนาะ
ทรงหล่อๆเลย
คัดหัวผ้าคัดทรงสวยๆสภาพสวยสีสวยนะคะ จับทำเป็นหัวผ้าเลย
ได้แขนสั้นมาอีกหนึ่งตัวให้ดู
สีฟ้านี่แบบ ฟ้าสวยอะ
ได้แขนสั้นมาแล้วพี่โปรดดูว่าเป็นแบรนด์ Under แขนสั้นแต่ได้คือ Under อย่างเงี้ยจ้ะ
Under under
ไม่เอาหรอ เอาให้หนูได้นะ อันนี้ บอก
under under
โอ้ตัวนี้เท่เลย
ขึ้นไหมล่ะ ขาว โอ้ under อีกแล้ว under ตัวนี้ป้ายห้อยด้วย
ตัวนี้ก็สวยแจ็คเก็ต ดำหล่อๆเลย เต็มราวแล้วมั้ง
Under ครับผมหล่อๆเลยพี่
ใส่เด็กติดของเด็กมา 2-3 ตัว
น่าจะ3ตัว โอ้ยมันกำไรแล้วทุกคน
ขาวจั๊ว
เขาก็ต้องมีลูกมีเต้ากันบ้างแหละมาซื้อของเราอะ แถมไปใครซื้อเยอะๆแถมไปหรือจะขายแบบ20-30ก็ได้
โอนาวีดำ
มันขายได้หมดละพี่ เนี่ยตัวนี้มันเหมือนเสื้อคลุมของผู้หญิงแต่เป็นงานญี่ปุ่นอะเนาะ อีปักปัก คนอีปักปัก
ตัวนี้ LL Bean เด้อ LL Bean เด้อ
โอ้โหตัวนี้ป้ายห้อยอะไรครับ โอนาวี โอนาวีป้ายห้อยครับพี่
โห
อุ้ยอันนี้ก็เท่นะเนี่ย ดูข้างหลังดิ
อืม
นะ อุ้ยสีชมพูหวานมากอะขอขึ้นหน่อยเถอะ ใหม่กิบเลย
ทหาร
ชมพูแบบใหม่กิบเลยพี่
มอน มอนเตอรี่ค่ะ
สีชมพูน่ารักมากสาวสาวอุ้ยโคลัมเบียสีฟ้า
สีแดงมันแคนดี้
ไซส์ M สาวๆอีกแล้วเนี่ยบางทีมากับแฟนเนาะใส่ด้วยกันเลย ป้ายห้อยโคลัมเบียครับ น่ารักน่ารักไปเลย โอ้โห อาดิดาสใหม่กิบอย่างหล่อเลยอะ
ดาดดอกดาดดอก
ดาดดอกไซส์ฉันเลยป้ายห้อย
โหอันนี้อันเดอร์ว่ะ
อันเดอร์อะไรทหารเนาะ
อันเดอร์ว่ะ
ลายพรางอุ้ยหล่อๆเลยเนาะอุ้ยพี่อาดิดาสตัวนี้ใหม่มาก ใหม่มากอาดิดาส
อืม
พี่ดู
ซิปโคตรเท่เลยว่ะซิปเป็นแม่เหล็กซิปเป็นแม่เหล็กดูดเข้าหากันแต่ไม่เคยเจอเลย
โอ้โห งวดนี้39มาแน่นอนครับ
ยัง เพิ่งออกเมื่อวานเอาแล้วเหรอ
แทงก่อนเลยพี่โอ้ยมินิมอลอีกแล้วแคมปิ้งแคมใจ เรามีขึ้นแล้วไงเราจะไม่โชว์แล้ว ค่ะ
ซิปเป็นแม่เหล็กดูดเข้าหากันน่ะเท่มากเลยตัวเนี้ย
ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาทุกคนไปกิน บาร์บีคิว ร้านวันนั้นอะสงกรานต์อะ
อื
บ้านนะพี่เฝ้าโกดัง
ม
ผมหมาที่ผิดที่
อะไรอะพี่เจนร้านนั้นน่ะรีวิวดังจะตาย
ร้านไหน
ร้านมาสงกรานต์อะ
ก็พี่บอกว่าพี่อยู่บ้านเฝ้าหมาได้หมา
ไอหมิวกินกุ้งไปกี่ตัววะวันนั้นอะ
อันเดอร์พี่ กินแล้วแบบ นี่เนี่ย ไอหมิวเนี่ยแหละ
เดินถามว่าพี่ทำไมเนื้อเป็นสีเขียวๆ
นี่มันเป็นสไตล์เขาเปล่า
texture
texture โอ้โห มา
ให้แคปไปเลยก็ได้เผื่อเปิดกาปีส้ม
เอออะ ให้แคปชิคาโกบูม
ถือแล้วกันเนาะ
กับอาดิดาสสวยมาก เห็นไหมล่ะ มาทันไง
มา
เอาอาดิดาสมาให้น้องแคปหน่อย รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะคุณน้องคุณน้องโอนบัญชีเดิมได้เลย
เฮ้ยลม
บังอาดิดาสฉันหมดเลย
เห็นปะ เห็นอย่างนี้
อ่ะ โอ้โหมุกพยายามมากอ่ะทุกคนเตรียมตัว capture นะคะเสื้อผ้าร่มป้ายแดงลงใหม่ๆเลยจ้า
เหมือนอะไรนะ มุกเหมือนอะไรนะลืมตาอะไร
3,700 บาทแป๊บนึงนะ ราคาเดิมนะจ๊ะสั่งได้เลยนะคะ